คุณผู้หญิงครับทานมื้อเช้าไหมครับ
ไม่อะ
เดี๋ยวผมให้คูปองทานอาหารเช้าฟรีกับคุณนะครับ
ฟรีเหรอ
ใช่ครับเนี่ยร้านอาหารอยู่ข้างหน้านี้เอง เดี๋ยวกันนะครับ คุณจะไปทานตอนนี้เลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
คืออย่างนี้นะครับต้องเป็นสมาชิกของทางร้านเท่านั้นถึงจะสามารถใช้คูปองนี้ฟรีครับ
ไม่เอาอะ
คุณผู้หญิง สมัครสมาชิกกับทางร้านเราอ่ะถูกมากเลยนะครับ เพียงแค่99 บาทเอง
99 บาทมันถูกเหรอ
ใช่ครับ อาหารเช้าของร้านเราอ่ะมีมูลค่าตั้ง699 บาทเลยนะครับ
699มันหรูขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
งั้นฉันสแกนแล้วกัน
ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้หญิง คุณจะไปทานตอนนี้เลยเหรอครับ
ก็ใช่ไง
อ๋อคือว่าอย่างนี้นะครับเวลาทานอาหารเช้าของทางร้านเราอ่ะคือช่วงเวลาตี 3ถึงตี 4ครับตอนนี้เลยเวลาทานอาหารเช้าแล้วครับ
จะบ้าหรือไงตี 3ตี 4นี่ให้คนให้ผีกินเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงอยากทานอาหารเช้าตอนนี้เลยอ่ะคุณสามารถอัปเกรดเลเวลสมาชิกด้วยจำนวนเงิน99 บาทถ้าเกิดอัพแล้วอ่ะคุณจะสามารถกินได้ถึง10 โมงครับ
99 บาทอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับถูกมากเลยนะครับคุณเชื่อสิคุณอ่ะกินคุ้มแน่นอนครับ
มา สแกนก็ได้
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ คุณจะทานคนเดียวเหรอครับ
อ๋อก็ใช่นะสิฉันมาคนเดียวก็ทานคนเดียวสิ
งั้นช่วยพิสูจน์หน่อยนะครับว่าคุณใช้คูปองทานฟรีใบนี้คนเดียว
แล้วพิสูจน์ยังไงล่ะ
คุณก็ยืนยันตัวตนของคุณเองด้วยตัวคุณเองสิ
แล้วยืนยันยังไง
สแกน99 บาทเพื่อยืนยันหน่อยครับ
99อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับถูกมากเลยนะครับ
เหมือนรู้สึกถูกหลอกไงไม่รู้ว่ะ
นี่คุณ ไม่ถูกหลอกแน่นอนครับ คุณเชื่อผมเถอะคุณกินจนคุ้มแน่นอนครับเพราะว่าเป็นอาหารราคาตั้ง699 บาทเป็นมื้ออาหารที่หรูหรามากเลยนะครับ
มาสแกนก็สแกน3 ครั้งแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทานตอนนี้เลยนะครับเชิญครับ
เฮ้ย กินยากกินเย็นจังวะ นี่ ร้านอาหารของนายเหรอ ทำไมมีแต่โต๊ะล่ะแล้วเก้าอี้หายไปไหน
คุณผู้หญิงครับ นี่คุณต้องการที่จะนั่งทานเหรอครับ
นี่ถามอะไรไร้สาระฉันก็ต้องนั่งกินสิถ้าฉันไม่นั่งกินฉันจะยืนกินหรือว่านอนกิน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงต้องการที่จะนั่งทานแล้วก็คุณผู้หญิงจำเป็นที่จะต้อง up level นะครับ99 บาทครับ
ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันหลอกฉันอยู่แล้วหรือเนี่ย
ไม่ได้หลอกครับมื้อเนี้ยคุณกินอ่ะคุ้มแน่นอนครับ
โอ๊ย ก็ได้ อันไหนก็ขนาดนี้ละสแกนก็สแกน
ได้
อะ
เออใช่แล้วครับคุณผู้หญิง แล้วคุณผู้หญิงคุณต้องการที่จะใช้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะกินข้าวไหมครับ
เอ้า ฉันก็ต้องใช้สิถ้าไม่ใช้จะกินยังไง
อ๋อถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงต้องการที่จะใช้อุปกรณ์เพื่อที่จะกินข้าวแล้วก็คุณจำเป็นที่จะต้อง up level แล้วครับ
99แล้วใช่ไหม
ใช่ครับถูกมากเลยนะครับ มื้อเนี้ยคุณกินอ่ะคุ้มแน่นอนครับ
โอ้ยนี่ ถ้าฉันจะแกนให้แกอีกรอบนี่ก็เป็น495แล้วนะ
โธ่คุณผู้หญิง มื้อเนี้ยคุณกินคุ้มแน่นอนครับเพราะว่าเป็นอาหารหรูหราในมูลค่าตั้ง699 บาทเลยนะครับ
เออมาสแกนก็สแกน อะ
งั้นเดี๋ยวคุณผู้หญิงรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารให้
เออรีบๆเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ยกินยากกินเย็นจังวะ
คุณผู้หญิงครับมาแล้วจ้า
เนี่ยเหรออาหารมูลค่า699 บาท
ไม่ใช่นะครับ มื้ออาหารอันเนี้ยมูลค่า99 บาทครับ
99 บาทอะไรกัน แกบอกว่า ต้องเป็นอาหารมูลค่า699 บาทไม่ใช่เหรอ
อ๋อ นี่คุณผู้หญิงต้องการที่จะทานมื้ออาหารหรูหรา ในราคา699 บาทเลยครับถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงจำเป็นที่จะต้องอัพเวลครับ
นี่แกหลอกฉันใช่ไหม ยังต้องให้ฉัน up level อีก ถ้าฉันสแกนให้แกอีก99 บาทก็เป็น594 บาทแล้วนะ
ไม่ใช่นะครับ รอบนี้คุณผู้หญิงไม่จำเป็นที่จะต้องสแกนให้ผม99 บาทครับ เพียงแค่คุณผู้หญิงน่ะดึงลูกค้าเข้ามาอีก9 คน ให้มัน10 คนพอดี ผมจะให้คุณทานมื้ออาหารหรูหราในราคา699 บาทครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ย แบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะ พี่สุดหล่อคะสนใจทานอาหารเช้าฟรีไหมคะ
แมวอะไม่กินอะ
ฟรีนะคะพี่คะสนใจไหมคะ
คุณครับทานมื้อเช้าไหมครับ
ไม่ทานค่ะ
คุณผู้หญิงครับทานมื้อเช้าไหมครับผมให้คูปองฟรีนะครับ